เดินมาตลาดกันมาเจออะไรดูค่ะ ที่อิตาลีเขามีต้นทับทิมด้วย แสดงว่าอากาศที่นี่มันไม่หนาวนะคะ หน้าหนาว ไม่งั้นลูกไอ้นี่มันจะไม่โตแล้วมันก็ต้นไอ้นี้มันไม่โตขนาดนี้ค่ะ ดูค่ะ มีด้วยเนี่ย ซูมให้ดูใกล้ๆเห็นไหม ดกด้วยเต็มเลย แล้วข้างล่างเขาก็มีต้นไม้ สวยดีค่ะ นี่ ปลูกต้นไม้ไว้สวยไหมคะ มาตลาดกัน แฟนจะไม่มาเพราะว่าเขาขี้เกียจเดิน โอ้หน้าตลาดตำรวจเฝ้าเลยนะ
Meine Münze. Das ist keine Münze. Nein, das ist keine Münze. Das ist meine, das Essen
มาตลาดที่นี่ค่ะวันนี้เขามีตลาดนัดนะคะ คนเริ่มมาเยอะแล้ว ทั้งถนนเลย เดินเข้ามาในนี้ ดู วันนี้วันพฤหัสเขาจะมีทุกวันพฤหัสเขาบอก ก็เลยเดินมาช็อปกัน มีของขายหลากหลายนะคะ ดูราคา3ยูโร50 4ยูโร ดอกไม้ที่นี่แพงนะคะไม่ถูกถูก Ihr zwei, wenn eine Runde fahren, ich zahle.
Es ist erst wieder heute Abend offen. Ich will die Blume.
Deswegen habe ich gesagt. Tolle Blumen สวยดอกดาวดาวเขาเรียกอะไรนะ พู่ระหงบ้านเรา ดอกใหญ่เบ้อเริ่มเลย หาซื้อเม็ดผักไปปลูกไหมผักแปลกๆอุ้ยเข้าไปข้างในคนเยอะเลย นี่ ละซุปเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ใกล้ๆดูค่ะ โคออป ร้านที่นี่ชื่อโคออป เดี๋ยวพาเดินเข้ามาข้างในว่าเมื่อกี้ร้านมันยังไม่เยอะ ข้างในนี่จะเยอะคนจะแน่นนะคะ เขาให้ใส่หน้ากากอุ้ยหน้ากากอยู่ไหน เจอแล้ว ลืมหน้ากาก นี่ค่ะ สักครู่นะคะ ขอใส่หน้ากากแป๊บหนึ่ง เพื่อนเขามาเอาตังค์กัน เข้ามาทางนี้ ได้แล้วค่ะ เขาจะมาซื้อโปสการ์ดกัน ต้องระวังกระเป๋าตังค์ให้ดีนะที่นี่ เดี๋ยวโดนจิกโดนขโมย ใส่หน้ากากเข้าไปข้างในกันค่ะ ตำรวจเดินคุมแล้ว เห็นไหมคะ เหมือนตลาดนัดบ้านเราเลย
Mehr links, mehr geradeaus, sagt mir.
Geradeaus.
No, ma so, dove stiamo andando? Di là al banchetto bello.
Sorry.
Andare via da questo posto di merda. Non ce la faccio più, mi sto impazzendo.
เห็นไหมคะ มีอะไรขายมั่งดู ฝั่งนี้ก็เป็นเสื้อผ้า เครื่องประดับจะเอาอะไรคะมีหมดนี่
Da kann ich hinterher mal gucken. Ja, wir sehen uns ja nachher.
อันนั้นเนี่ยกระนุกคลายดอ ลูกสาวเขาอยากได้ชุดสวยๆ นี่เต็มเลย ต้องเดินดูไปเรื่อยๆ ไม่แพงด้วย 10 ยูโร อันนี้ชุดนอนเนี่ย ไดส์พุจิก อันนั้นเนี่ย ชุดนี้สวยสีดำ นี่ เดี๋ยวขอไปเลือกเสื้อผ้าก่อนนะคะ คนมันเริ่มเยอะขึ้นเดินไม่สะดวกแล้วค่ะ ลูกสาวเขาจะเลือกเสื้อผ้าแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะคะสวัสดีค่ะ